เราก็ได้มีการเกาะติดกันทุกจุดทุกพื้นที่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ standby หลายจุดเลยในตอนนี้นะคะซึ่งเรายังมีหลายจุดที่จะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำให้คุณผู้ชมนะคะ
อืม ครับ
ได้รับชมกันล่าสุด เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามกับคุณประสิตาช่วยประดิษฐ์ผู้สื่อข่าวของเราตอนนี้ standby เพื่อรายงานสถานการณ์น้ำล่าสุดแล้วค่ะ เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านผู้ว่าคะไม่ทราบว่าสถานการณ์น้ำในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ค่ะมีบางจุดไหนคะที่น่าเป็นห่วงบ้างคะ
ครับเชียงใหม่ก็มีท่วมหลายจุดนะครับในส่วนแรกคือในช่วงที่เป็นลงจากน้ำลงจากดอย น้ำลงจากดอยก็จะทำให้เกิดดินโคลนถล่มแต่ไม่ไม่เป็นน้ำท่วมขัง ดินถล่มขวางถนนสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งอันนั้นเราใช้เวลาอันรวดเร็วในการเคลียร์เปิดเส้นทางให้ สามารถสัญจรได้ภายในหนึ่งวันทุกจุดครบแล้วนะครับในส่วนที่สองที่เราให้ความสนใจคือน้ำท่วมในเขตเมืองอันนี้คือน้ำปิงล้นฝั่งนะ ถามว่าล้นฝั่ง เยอะขนาดไหนก็จุดวิกฤตของเราอยู่ที่สามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร แต่ว่าน้ำปิงเนี่ยขึ้นถึงขึ้นสูงถึงสี่เมตรหกสิบห้าเซนก็คือสูงกว่าระดับวิกฤตเกือบเกือบเมตรมันก็ทำให้ล้นคันกั้นน้ำเข้ามานะครับแต่กว่าจะล้นเข้ามาเนี่ยเราก็ป้องกันยื้อได้นานอยู่เป็นวันนะครับก็
ค่ะแล้วแล้วสำหรับการบูรณาการช่วยเหลือล่ะคะท่านตอนนี้ไม่ทราบว่ามีหน่วยงานไหนได้ดำเนินการอะไรบ้างแล้วคะท่าน
ครับเชียงใหม่นะครับต้องบอกว่าขอบคุณทุกหน่วยงานเราช่วยงานกันดีมากเป็นทีมนะฮะ ฝ่ายพลเรือนตำรวจทหารจิตอาสาอาสาสมัครองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมหาวิทยาลัยเมื่อกี้ก็จะเห็นรถของมหาวิทยาลัยวิ่งผ่าน ลักษณะความเดือดร้อนของคนในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยน้ำปิงล้นสองฝั่งเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของการเข้าออกลำบาก หลายๆถนนบางช่วงเนี่ยรถเล็กเข้าไม่ได้ ก็จะใช้รถสูงผมก็ให้ระดมรถสูงจากทุกหน่วยปภทหาร ท้องถิ่นต่างๆทางหลวงเมื่อกี้ของมช.ก็มีมหาลัยหลายๆหน่วยก็มีเนี่ยก็มาช่วยกันนี่คือภาพหนึ่งของการบูรณาการความร่วมมือที่ที่ออกมาช่วยพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับอาหารก็หน่วยไหนมีกำลังจัดทำก็เอาไปส่งเอาไปทำเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเรียนว่า น่าจะทั่วถึงถ้ามีขาดแคลนบ้างก็รับแจ้งมาก็ใช้วิธีวิ่งไปครับ
ค่ะแล้วสำหรับการคาดการณ์ปริมาณน้ำล่ะคะคาดว่ายังไงบ้างคะ
ตั้งแต่เช้านี้นะครับน้ำเนี่ยถือว่าลงลงทรงทรงเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นแต่ก็ถือว่าทรงไม่ไม่เพิ่มขึ้นแต่ระดับสูงสุดที่สี่เมตรหกสิบห้าเหมือนเมื่อวานนี้นะครับแต่ว่ายังลงไม่ไม่เร็วแบบลดฮวบเนี่ยยังไม่ลงเพราะว่าน้ำบนทางตอนเหนือต้นน้ำปิงที่เชียงดาวเนี่ยยังยังไม่หมด แต่ก็ไม่ไม่ได้มีเพิ่มขึ้นใน ในอัตราที่สูงจนกระทั่งทำให้น้ำปิงในเมืองเนี่ยสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกจนกระทั่งเรา เสียหายมากกว่านี้ครับณขณะนี้ถือว่าอยู่ในระดับทรงตัวและอยู่ในช่วงรอการลงครับ
ค่ะแล้วสำหรับการเตรียมการฟื้นฟูพื้นที่ที่ประสบภัยอะคะเราได้เตรียมการยังไงบ้างคะท่าน
ครับได้เอาสิ่งที่อยู่ในแผนออกมาปรับใช้กับปัจจุบัน วันนี้น้ำบางถนนเนี่ยลงแล้วนะครับ บางเส้นยังไม่ลงก็คาดว่าประมาณไม่เกินสามวันเนี่ยน้ำจะเริ่มลงแต่เริ่มลงเนี่ยยังไม่แห้ง ผมก็คุยกันว่าถ้าเราปล่อยให้ลงตามธรรมชาติ อาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์ ก็ผมรอไม่ได้สำหรับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเราเตรียมแผนก็คือเราเรียกเครื่องสูบน้ำทั้งจากในพื้นที่และนอกพื้นที่มาระดมสูบออกให้หมดดูซิหนึ่งวันแห้งไหมสองวันแห้งไหมอย่างเงี้ยก็จะทำให้แห้งเร็วที่สุดสิ่งต่อมาก็คือเราระดมรถน้ำจากทุกพื้นที่ทั่วจังหวัดมาล้างถนนล้างเมืองนะครับเพื่อให้เมืองกลับสู่ความสะอาดโดยเร็วภายในวันสองวันแล้วก็การฟื้นฟูเยียวยาความเสียหายก็จะได้เร่งสำรวจแล้วก็ ว่าใครมีการเสียหายบ้างก็จะเร่งสำรวจแล้วก็จ่ายค่าเสียหายที่จะแบบช่วยให้พี่น้องได้รับการเยียวยาบรรเทามากขึ้นให้ครบถ้วน ทุกๆหลังคาเรือน
ค่ะ
โดยเร็วครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านฝากเตือนแล้วก็ฝากความห่วงใยถึงประชาชนด้วยค่ะ
ครับ พี่น้องชาวเชียงใหม่ครับเราดูแลท่านอยู่ทุกวินาทีนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะถูกทอดทิ้งเราอยู่ด้วยกันนะวันที่น้ำขึ้นสูงสุดผู้ว่าก็อยู่ด้วยที่สะพานนวรัตน์นะครับเราเรารู้สถานะพร้อมกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากคือหนึ่งฟังคำเตือนจากทางราชการเราเตือนด้วยความรักความหวังดีแล้วก็เตือนด้วยข้อเท็จจริงนะครับอย่าอย่าฝืนน้ำปิงเนี่ยอย่าไปเล่นนะลูกเด็กเล็กแดงมันเย็นและเชี่ยวอาจจะเสียชีวิตได้ ตั้งแต่เกิดอุทกภัยของเชียงใหม่มานะครับต้องขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่เรายังไม่มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตหรือสูญหายเลยแม้แต่รายเดียวมีความเสียหายในเรื่องของน้ำท่วมสัญจรลำบากบ้างนะครับก็ขอให้เชื่อคำเตือนแล้วเราจะแก้ไขสถานการณ์ให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ได้อย่างเร็วที่สุดครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างมากเลยนะคะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็คาดการณ์ว่าปริมาณน้ำนะคะจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยหรือพื้นที่ที่ประสบภัยนะคะยังคงต้องเก็บของไว้บนที่สูงนะคะและคอยรับฟังข่าวสารจากทางราชการด้วยนะคะเพื่อที่จะเราสามารถจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะและนี่ก็คือสถานการณ์น้ำล่าสุดจากชุมชนย่านช้างคลานในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะคุณสมสกุลและคุณถาปกรณ์คะ
คุณประสิตานะครับเนี่ยท่าน